แกเราอยากเลิกบุหรี่อ่ะหันไปสูบบุหรี่ไฟฟ้าดีป่ะ
บุหรี่ไฟฟ้าทำให้ติดมากกว่าบุหรี่ธรรมดาอีกนะ
แล้วมันมีโทษยังไงบ้างอ่ะ
บุหรี่ไฟฟ้าหนึ่งแท่งมีปริมาณสารนิโคตินมากกว่าบุหรี่ไฟฟ้าทั่วไป 20 มวน และอีกทั้งยังเพิ่มความเสี่ยงเป็นมะเร็งปอดอีกด้วยค่ะ
และบุหรี่นะคะยังทำให้เกิดกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันมากถึง 2 เท่าเลยค่ะ
อยากเลิกบุหรี่สามารถโทรปรึกษาสายด่วน 1600 ได้เลยค่ะ
หรืออาจจะใช้ลูกอมหรือหมากฝรั่งที่ใช้สำหรับเลิกบุหรี่โดยเฉพาะ
บุหรี่ไฟฟ้านะคะ นอกจากจะส่งผลเสียต่อสุขภาพของผู้สูบและผู้อยู่รอบข้างแล้วนะคะ ยังมีโทษตามกฎหมายด้วยค่ะ โดยผู้ที่จำหน่ายมีโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปีจากปรับไม่เกิน 500,000 บาท และผู้ที่ครอบครองนะคะจำคุกไม่เกิน 5 ปี และปรับเป็นจำนวน4 เท่าของจำนวนของค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
บุหรี่ไฟฟ้าหรือยาพิษ บุหรี่ไฟฟ้าที่เรียกว่าพอดเป็นอุปกรณ์ที่ใช้กับน้ำยาในบุหรี่ไฟฟ้า มีส่วนผสมของสารเคมีที่เป็นอันตรายหลายชนิด
นิโคตินทำให้เสพติดการสูบ
กลีเซอรีนทำให้ไอ หลอดลมตีบ หอบเหนื่อยง่าย
สารปรุงแต่งทำให้ปอดอักเสบอย่างรุนแรง โพรพิลีนไกลคอลทำให้ระคายเคืองตา ปวดหัว และคลื่นไส้อาเจียน
และยังมีสารประกอบ เช่น เบนซิน หรือสารหนูที่เป็นสารก่อมะเร็งด้วยค่ะ
บุหรี่ไฟฟ้ามีโทษมากมาย เพราะฉะนั้นอย่าใช้บุหรี่ไฟฟ้ากันเลยนะคะ